วันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะฮะกับโครงการจำปาศรีโมเดลนะฮะเพราะว่าที่สำคัญเลยวันนี้เราได้รับเกียรติจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกับมูลนิธิกฤษณาไกรสินฮะมาสำรวจลงพื้นที่กันอย่างใกล้ชิดเลยนะฮะที่สำคัญนะฮะวันนี้ดรกฤษณาไกรสินท่านลงมาสำรวจพื้นที่ด้วยตัวเองบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นตามผมมาเลยครับ ณ เมืองแห่งทุ่งดอกกระเจียวจังหวัดชัยภูมิอำเภอหนองบัวระเวนับเป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสมุนไพรไทยเป็นอย่างมาก เอาละครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพลินไพรออร์แกนิกนะฮะเครือข่ายเกษตรอินทรีย์จังหวัดชัยภูมินะฮะที่สำคัญนะครับผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะฮะผมอยู่กับทางคุณหมอนิกครับคุณหมอนิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอนิกครับพูดถึงเครือข่ายเกษตรอินทรีย์คือที่นี่ทำอะไรบ้างครับ
ของเครือข่ายเราเนี่ยเราก็จะช่วยกันตั้งแต่ว่าเราจะปลูกพืชยังไงเนี่ยนะครับให้มันเป็นเกษตรอินทรีย์ดูแลโดยวิธีที่ยั่งยืน
อืม ครับ ครับ
เกษตรกรสามารถอยู่ได้
โอ
รวมถึงมีการรับรองมาตรฐาน
้ โอ้ครับ
และต่อยอดว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ได้การปลูกเกษตรอินทรีย์จริงเนี่ยเราก็มีการรับซื้อผลผลิตมาแปรรูปให้ด้วย
อืม อ๋อที่นี่ก็คือรับซื้อผลผลิตจากทางชุมชนหรือว่าเกษตรกรด้วยในพื้นที่ด้วยใช่ไหมฮะโอ้
ใช่ครับผม ใช่ เพราะว่าปัญหาหลักๆของเขาคือเขาไม่มีที่ขายถ้าเขาปลูกเกษตรอินทรีย์จริงแต่ไม่มีที่ขายราคาก็ต้องไปแข่งกับเคมีเพราะฉะนั้นเราต้องมีตลาดให้เขาครับ
โอ้ครับ อืม อืมแล้วตรงที่ผมยืนอยู่นี่คือแปลงอะไรครับ
ความจริงตรงนี้เป็นแปลงเป็นเป็นแปลงตัวอย่างว่าโอเคตรงนี้เรามีโรงงานในการแปรรูปผลผลิตเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยเราจะทำให้เห็นตั้งแต่ต้นเลยว่าถ้าเราปลูกยังไงเก็บยังไง
ตรงนี้ อ๋อแปลงตัวอย่าง ครับ อืม อืม อืม
แล้วมาแปรรูปยังไงแล้ว
อืม
ขายยังไงอย่างเงี้ยครับให้มันเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเพื่อผู้บริโภคจริงๆ
อืม โอ้อย่างนี้ผมอยากเห็นแปลงนะครับว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ครับผม ได้เลยครับผมเชิญเลยครับ
ไปเลยครับ ชาวบ้านในพื้นที่แห่งนี้รู้ศึกษาและตระหนักดีในเรื่องของสมุนไพรโดยใช้หลักวิธีการเพาะปลูกแบบธรรมชาติปลอดสารพิษซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการจำปาศรีโมเดลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิกฤษณาไกรสินได้ลงพื้นที่ให้ความรู้เพิ่มเติมแก่ชาวบ้าน
ถ้าคนมีสุขภาพดีแล้วก็จะไม่เจ็บป่วยอะค่ะหมอนี่เขามองไปถึงรากของของปัญหาเลยนะคะอันนี้ตรงนี้เนี่ยถ้าคนไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วยอาหารมันต้องมันต้องสะอาดอะค่ะหมอนี่ก็เลยเริ่มไอ้สมุนไพรหรือผักอินทรีย์มาตลอดสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยหมอก็ต่อสู้อยู่ตรงนี้เนี่ย หนึ่งมีความชื่นชมในตัวหมอนิกนะคะอันที่สองเนี่ยพี่มองว่ามันน่าจะมีสักที่หนึ่งซึ่งเราสามารถทำอาหารที่มันปลอดจริงๆได้นะคะก็รู้แหละว่ามันยากมาก ก็เลยพอได้มาคุยกับหมอนิกแล้วมาดูเนี่ยเขามีเครื่องแกงอะค่ะเครื่องแกงที่มันเป็นปลูกผักที่ปลูกเนี่ยเป็นอินทรีย์ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยมีความ มีความสบายใจแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ย สิ่งที่อยู่ในเครื่องแกงเราเนี่ยมันเป็นอินทรีย์ก็ปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วแล้วพอดีพี่ทำโครงการช้างเผือกโมเดลนะคะพี่ปลูกพริกด้วยปลูกพริกที่แม่แจ่มเนี่ยตรงนั้นน่ะอินทรีย์รับรองเขาทำมา ยี่สิบ ปีแล้วมันเป็นอินทรีย์แน่นอนตรงนี้เขายังขาดพริกอยู่ไงมันก็เลยจากแม่แจ่มเนี่ยมันมาเติมเต็มมันนะคะเมื่อพี่ทำโปรเจกต์หลายหลายที่ในประเทศไทยเนี่ยโครงการนี้มาช่วยโครงการนี้ได้ก็เราก็พริกมามาใช้ในที่ชัยภูมิอะค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่หวังมากที่สุดที่ชัยภูมิก็คือ จะได้อาหารโดยเฉพาะเครื่องแกงเพราะเรากินแกงกันทุกวันนะประเทศไทยนี่กินเยอะมากเลยนะคะได้เครื่องแกงที่มีคุณภาพแล้วก็ที่ปลอดสารพิษปลอดอะไรจากทุกๆอย่างเนี่ยนะคะพี่ก็พยายามทุ่มเต็มที่เลยนะคะเพื่อให้ได้ของที่ที่มีคุณภาพสูงมากให้หอมที่สุดอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่มีใครเทียบได้แล้วล่ะค่ะถ้าถึงแบบนี้อันนี้คือชัยภูมิเราต้องเอาจุดเด่นตรงนี้มาใช้ค่ะโดยฐานมันมีอยู่แล้วแค่พี่มาเติมเต็มในสิ่งที่เขามีอยู่แล้วเท่านั้นเองหรือว่าสมุนไพรที่พี่มาให้เขาทำเนี่ยตรงนี้มันค่อนข้างจะแล้งดินมันก็อินทรีย์วัตถุจะไม่ค่อยเยอะเราก็จะให้ปลูกมะแว้งมะแว้งต้นมะแว้งเครืออะไรต่างๆเราไม่ใช่ว่าต้องปรุงดินให้มันดีที่สุดแล้วมาปรุงที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หวังนะคะก็คือมีสมุนไพรสองสามตัวที่เราอยากอยากให้ปลูกที่นี่และก็เรื่องเรื่องแกงค่ะอาหารเนี่ยคนต้องกินตลอดเวลาแล้วมันต้องใช้เยอะด้วยและถ้าสมมติเรากินของที่มันไม่ดีเข้าไปหรือว่ามีสารพิษเข้าไปเนี่ยมันก็สะสมเข้าไปตัวเรื่อยๆเรื่อยๆการที่คนเป็นมะเร็งอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะสิ่งนี้หรอกคะบางทีเราเรามองข้ามนะเรากินเข้าไปก็ไม่เห็นไม่ไม่น่าจะเป็นอะไรจริงๆมันสะสมอยู่ในตัวตลอดเวลานะคะอันนี้คือจุดประสงค์ของการที่มาทำงานที่ชัยภูมิ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ความรู้เยอะแยะเลยนะฮะในเรื่องของสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นมะกรูดกระเทียมผักชีเอยนะฮะส่วนสัปดาห์หน้าผมจะไปสำรวจพื้นที่จังหวัดไหน อย่าลืมติดตามชมครับ